คุณผู้ชมคะวันนี้โรงเรียนเทพาจังหวัดสงขลาหยุดการเรียนการสอนอีก1วันนะคะเพื่อให้นักเรียนผ่อนคลายจากกรณีที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแสดงอาวุธปืนหน้าเสาธงส่วนครูและบุคลากรทางการศึกษายังคงไปทำงานตามปกติค่ะ โรงเรียนเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาหยุดการเรียนการสอนต่ออีก1วันในวันนี้นะคะแล้วก็จะเปิดเรียนอีกครั้งในวันจันทร์ที่จะถึงแต่ว่าครูและบุคลากรทางการศึกษายังคงมาทำงานตามปกติหลังเกิดเหตุนายสายันชาลีผลผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาจังหวัดสงขลาแสดงอาวุธปืนออกมาหน้าเสาธงจากปัญหาส่วนตัวหลังถูกผู้ปกครองเข้าแจ้งความกับตำรวจกรณีทำอนาจารนักเรียนซึ่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาและรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาเปิดเผยนะคะว่าที่ต้องหยุดเรียนอีก1วันเพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ผ่อนคลายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็กระทบกับสภาพจิตใจของเด็กนักเรียนค่ะ
ได้
ให้นักเรียนได้ผ่อนคลายสักนิดผู้ปกครองก็จะได้ผ่อนคลายสักนิดนึงได้สบายใจได้นะครับ เพราะว่าครูกับบุคลากรของเรานี่เตรียมพร้อม ที่จะพัฒนาเด็กอย่างเต็มศักยภาพอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลกระทบมัน ไม่ได้มากมายนักนะครับ
สำหรับนายสายันขณะนี้ทางเขตการศึกษาจังหวัดสงขลาได้สั่งย้ายไปให้ช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 ชั่วคราวระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงค่ะ